สวัสดีค่ะ มาเด้อ มาตำแตงนำยายติ๋วเด้อ พริกแห้งจินดาค่ะ กระเทียมหนึ่งกลีบค่ะ นะคะ เดี๋ยวยายติ๋วจะตำก่อนเนาะ มันย้อนแสงเนาะ ตำจ้า ยายติ๋วก็ตำพริกแหลกแล้วเด้อ พริกจินดา 7 เม็ดค่ะ กระเทียมกลีบหนึ่ง แต่ว่าบักแตงนี่อาจจะเป็นหน่วยหนึ่งเด้อค่ะเด้อ ยายติ๋วเอามาแช่ไว้สองหน่วยจ้า สับใส่ครกเลยเด้อค่ะเด้อ เอาง่ายๆ บ้านๆ เฮาเลย ตอนใหญ่ๆ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ จ้า จ้า นี่ค่ะ ซอยลงเลย แบบบ้านๆ เฮาเลย ใส่เบิดทั้งเม็ดทั้งในเลยยาย ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกคนนะคะ จ้า ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ถ้ามักก็กดไลค์กดแชร์จ้า ให้กำลังใจยาย จะได้มีคลิปเฮ็ดให้เบิ่งบ้านๆ คลิปบ่เด่นบ่ดัง จะเป็นคลิปบ้านๆ จ้ะ นี่นะคะ จ้ะ ยายก็จะล้างมะเขือเทศค่ะ ใส่มะเขือเทศลูกหนึ่งนะคะ นี่ ถ้ามีดบ่คมเฮาก็กรีดครกซะก่อนจ้า ยายบ่มักตอนใหญ่นะคะ ใช่ มันดูสวย แต่มันกินยากจ้ะ ทำชิ้นเล็กๆ ลงไปเลย บักนาวนี่ก่อนจะบีบยายก็ล้างใส่เด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ ใส่มะนาว ตำแตงต้องให้เปรี้ยวนิดนึงค่ะ จ้ะ บีบไปเลยค่ะ ค่ะ จ้ะ ยกกะละมังมานี่เลย แล้วก็ทีเด็ดของเราคือน้ำปลาร้าต้มเองค่ะ มานะคะ จ้ะ แล้วก็เด็ดสุดๆคือน้ำปูยายแอดก้านะคะ ผงนัวใส่นิดนึงจ้ะยายติ๋วบ่ใส่หลาย จ้ะ นี่ค่ะ อย่าใส่เยอะ แค่ปลายช้อนนี่ ก็อร่อยแล้วค่ะ มา โยกกันเลย จะได้รู้ว่าความอร่อยมันเป็นยังไงค่ะ จ้ะ น่าอร่อยปะคะ สุดยอดแห่งความเผ็ดจ้ะ หอมกินน้ำปู เดี๋ยวนะคะ ได้เอาน้ำปลาใส่นิดนึง กินน้ำปูกินปลาร้าแห้งอะไรเจ๊ติ๋วก็เติมน้ำปลานิดนึงค่ะ เฮาบ่ต้องตำหลายเนาะค่ะเนาะ จ้ะ จานนี้มันน้อย ยายจะใส่จานนี้ไปน้ำเลยค่ะ นี่ค่ะตำบักหุ่งเก่าเด้อค่ะ เสียงขวดโคกเมืองหูเลยค่ะ สุดยอด แอนแอน ยายมีที่เด็ดนะคะ ใส่อุ้ยร้อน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 นี่ นี่ โอ้ ปูนึ่งใหม่ๆเลย เห็นไหมคะ ทีเด็ดของยาย นี่ค่ะ เนี่ย รถคันนี้มา นี่ น่ากินบ่คะ มา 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 มาซอยนำยายจ้ะ มาอันเกิม อันเกิม จ้ะ มา นี่ก็ยายติ๋วก็ยังจัด <laughs> ยังบ่เอา จะเอาผักใส่อีกอยู่นะคะเนาะ จ้ะ คลิปตำนี่ก็ยายติ๋วก็จบแค่นี้แล้ว ไปเบิ่งคลิปกินเนาะค่ะเนาะ จ้า ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ ขอให้ทุกคนปังๆ ค่ะ บ๊ายบาย ไม่เจ็บไม่จนพ้นภัยวิกฤตนะคะ